เดี๋ยวเราจะมา
นู่นอะไรนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว นู่น นู่น นู่นคืออะไรนู่น ไม่ใช่
เซอร์ไพรส์ โอ้โห พี่แอบถ่ายอยู่ข้างนอก
มาไม่ทัน โอ้โห
มาไม่ทัน
ผมนี่มา ไปแล้ว พี่แหละ ผม เป็นไงวันนี้
อะไร
ได้ของขวัญกี่ชิ้นแล้ว
ยังไม่ได้เลย อุ้ย อะไรเนี่ย
เอาให้
อะไรวะ โอ้ จริงดิ ไปซื้อมาจริงดิ
เอา ขอมาไง
โอ้
เขาให้ไง
โอ้โห นี่ไว้ข้างหน้าด้วยนะ ดีไม่เอาแก้วใส่ทับไป
โอ้โห ไม่ทันนะ
โอ้โห
ถ่ายไม่ทันเลย
ของเยอะจัดเนี่ยวันนี้ เฮ้ย พระคุ้มครองค่ะ
พระคุ้มครอง คอยพระคุ้มครอง
บารมี
ไม่ใช่พระลงโทษนะ
ขอให้พระคุ้มครอง
โอเค โชว์หน่อยเร็ว
นี่
อ่ะ ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้
แน่นอน โอเค
โอเค แค่นี้แหละ